แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หลายเทคโนโลยีที่ได้พูดกันในวันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ใช้จริงอยู่ และเราสามารถดูการเติบโตของตลาด แล้วก็วิวัฒนาการของเทคโนโลยีที่กำลังก้าวหน้ากันได้ด้วยตัวเองนะครับ สำหรับเทคโนโลยี 10 เรื่องที่เราคัดมาแน่นอนที่สุดครับ ในช่วงที่ผ่านมาเรามีการใช้ทรัพยากรอย่างมากทำให้กระทบกับโลก เราบอกว่าเรื่องของคาร์บอนเครดิตเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความสำคัญ เรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญ ดังนั้น 3 จาก 10 เทคโนโลยีที่จะพูดกันในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของการใช้เทคโนโลยีเพื่อที่จะพยุงโลกต่อไป 3 เทคโนโลยีถัดไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ AI เกี่ยวข้องกับ robot เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีดิจิตอลใหม่ๆฮะ และแน่นอนที่สุดเราไม่เคยละทิ้ง ความเป็นอยู่สุขภาพร่างกายแล้วก็การใช้ชีวิตของพวกเรา 4 เทคโนโลยีสุดท้ายจะเกี่ยวข้องกับสุขภาพแล้วก็การแพทย์ใหม่ๆที่จะมากระทบชีวิตของพวกเราครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปเทคโนโลยีแรกเลยครับ เรื่องของไฮโดรเจนนะครับหรือที่เรียกว่า turquoise hydrogen ไฮโดรเจนสี turquoise คืออะไรนะครับ เราบอกว่าไฮโดรเจนไม่มีสีเราเรียนกันมาตั้งแต่มัธยมแล้วนะครับดังนั้นการที่บอกว่าสีเนี่ยเป็นการบอกที่มาของไฮโดรเจนว่าที่มาของมันเป็นอย่างไร ไฮโดรเจนสำคัญยังไงฮะ ไฮโดรเจนเป็นหนึ่งของก๊าซที่เลี่ยงไม่ได้ที่ภาคอุตสาหกรรมต้องใช้ ปกติเนี่ยไฮโดรเจนเหมือนกับได้มาฟรีเพราะว่าสาร หนึ่งที่เรียกว่าไฮโดรคาร์บอนคือก๊าซธรรมชาตินะครับที่ได้เป็นผลพลอยได้จากการขุดน้ำมัน กลายเป็นของฟรีแต่พอเรียกว่าไฮโดรคาร์บอนการปลดปล่อย ไฮโดรเจนออกมาแน่นอนที่สุดคู่ของมันคือคาร์บอนไดออกไซด์ดังนั้นคาร์บอนไดออกไซด์ก่อปัญหา เราพยายามลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์แต่ตัวไฮโดรเจนเองเนี่ยยังต้องใช้ในหลายอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งทำอย่างไรภาคอุตสาหกรรมจะสามารถได้ไฮโดรเจนเหล่านี้โดยไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจนเนี่ยมีหลายสีมากขึ้นอยู่กับแหล่งที่มา ภาพเนี่ยดูยากนิดหนึ่งครับแต่อยากจะบอกว่าไม่ต้องสนใจสีอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะไปจบกันที่สี turquoise แต่ดูตรงที่มาว่าการที่จะได้ไฮโดรเจนมาเนี่ยที่มามาจากอะไรบ้างแล้วดูตอนจบนะตอนจบเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าปลดปล่อยอะไรบ้างถ้าปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ดีแน่นะครับดังนั้นไฮโดรเจน turquoise เนี่ย ได้มาจากก๊าซธรรมชาติซึ่งเป็นไฮโดรคาร์บอนแต่กระบวนการของมันตอนจบเนี่ยได้เป็นก๊าซไฮโดรเจนและคาร์บอน solid คาร์บอน solid ก็คือผงถ่านนะครับที่เอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วย ดังนั้น สนใจแล้วใช่ไหมครับว่าไฮโดรเจนสีเทอร์คอยส์เนี่ยด้วยอะไรที่ทำให้ทำได้ทำไมแต่ก่อนเนี่ยแยกไฮโดรเจนแล้วได้ไฮโดรเจนกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ พอสารไฮโดรคาร์บอนเนี่ย เป็นผลผลิตจากน้ำมันก็ดีก๊าซธรรมชาติก็ดี หรือก๊าซชีวภาพ ซึ่งไม่ต้องไปขุดเอาปิโตรขึ้นมานะครับ ก็จะมีมีเทน ซึ่งเป็น CH4 เป็นคาร์บอนแล้วเป็นไฮโดรเจน กระบวนการทางเคมีที่เป็นกระบวนการใหม่ ผ่านการใช้ catalyst ที่นักวิจัยเก่งๆได้ คิดค้นขึ้นทำให้แยกแล้วสะอาดมากเลยครับ ตอนจบเนี่ยใช้ พลังงานเข้าไปในระบบนะครับ แล้วออกมาเป็นไฮโดรเจนและก็ผงคาร์บอน ผงคาร์บอน solid ไม่ได้เป็นปัญหาและสามารถที่จะเอาไปใช้ ใน การทำงานด้านต่างๆต่อได้ ในส่วนของพลังงานที่เข้ามาใช้เนี่ยทำให้มีทางเลือกครับ ไม่ต้องใช้พลังงานสกปรก สามารถใช้พลังงานสะอาดเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ ในระดับโรงงานต้นแบบนะครับ สามารถที่จะทำได้โดยมีการใช้พลังงานไฟฟ้าความร้อนสูงนะครับในกระบวนการ แล้วก็ สามารถที่จะแบ่งแยกเอาไฮโดรเจนออกจากคาร์บอนบริสุทธิ์ขณะเดียวกันนะครับ ถามว่าบริษัททำตัวนี้ได้สำเร็จไหม บริษัทโมโนลิกของสหรัฐอเมริกานะครับ ใช้เทคโนโลยีพลาสมาความร้อนสูงในการแยกตัวนี้ได้สำเร็จแล้ว ในส่วนของการ ทำสำหรับประเทศไทยสามารถทำได้ไหม สวทช.เองโดยศูนย์ NTEC นะครับ ก็มีเทคโนโลยีตัวนี้เตรียมการเอาไว้อยู่นะครับ ยังไงก็ตามการที่จะไปถึงจุดที่ใช้งานได้เนี่ยต้องผ่านขั้นตอน Pilot Plant Proof of Concept แล้วก็บอกว่าสามารถที่จะทำงานได้ในสถานการณ์จริงหรือไม่นะครับ ไปเทคโนโลยีต่อไปครับ เราใช้เหล็กกันเยอะมาก ต่อไปก็คือทำอย่างไรการผลิตเหล็กจะไม่ก่อปัญหา CBAM เนี่ยอุตสาหกรรมแรกที่กระทบมากๆ คืออุตสาหกรรมเหล็กนะครับ เพราะว่าไทยเนี่ยส่งออกเหล็ก แล้วเขาโทษเราว่าเหล็กเราเนี่ยปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เยอะนะครับ ถามว่า ในระดับโลกเลยเนี่ยเหล็กปล่อยการผลิตเหล็กปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เยอะไหม เยอะมากฮะ คิดเป็น 7% ของปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยทั้งโลก ดังนั้นถ้าจะลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เรามาดูกันที่เหล็กนี่แหละครับ ถามว่าทำไมถึงเยอะขนาดนั้นลองคิดดูสิครับ เราใช้ทั้งรถ EV เราเปลี่ยนจากรถสันดาปมาใช้รถ EV เนี่ย เหล็กที่ใช้อยู่ในรถในกระบวนการผลิตเยอะขนาดไหนนะครับ นอกจากนั้นสิ่งใหม่ๆที่เราใช้เนี่ย consumer product ต่างๆที่เราใช้ล้วนใช้เหล็กทั้งนั้นนะครับ นอกจากนั้นโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นรางรถไฟความเร็วสูง ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อสร้าง ทางด่วนก็ใช้เหล็กกล้าจำนวนมากนะครับ คิดคร่าวๆก็คือส่ง เราจะต้องผลิตเหล็กเพื่อที่จะใช้งานในด้านต่างๆเนี่ยประมาณ 2,000 ล้านตันต่อปีนะครับ ดังนั้น ถามว่ากระบวนการผลิตเหล็กเทคโนโลยีใหม่ก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว เรื่องจะน่าเศร้าครับ 70% ของเหล็กที่ผลิตอยู่ปัจจุบันเนี่ยใช้เทคโนโลยีเมื่อ 600 ปีก่อนครับ ดังนั้น แน่นอนมีวิธีที่จะทำให้การผลิตเหล็กสะอาดขึ้น ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาน้อยลงนะครับ อันนี้เรียกกันสั้นๆว่า Green Steel นะครับ โดยเทคโนโลยีนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีสีเขียว ในการที่จะ แทนที่จะใช้ถ่านโค้กมาเป็นวัตถุดิบหลักในการให้พลังงานและผลิตเหล็ก เราใช้ไฟฟ้า ซึ่งไฟฟ้ามีทางเลือกในการที่จะ ได้จากแหล่งพลังงานสะอาดในการที่จะไม่ปลดปล่อยคาร์บอนในตอนที่ผลิตไฟฟ้านั้น ขณะเดียวกันไฮโดรเจนที่เราคุยกัน turquoise hydrogen ที่สะอาดขึ้นจากการผลิตเมื่อครู่ก็สามารถที่จะเอามา ใช้ในกระบวนการผลิตเหล็กตรงนี้ ประมาณกันว่า ในส่วนของการผลิตเหล็กกล้ารักโลกเนี่ย เมื่อใช้ก๊าซไฮโดรเจนเมื่อใช้พลังงานสะอาดทำนะครับ แทนที่จะ ไปใช้ถ่านโค้กซึ่งตอนเผาเนี่ย ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมามหาศาล กระบวนการนี้จะลดการผลิต การปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อผลิตเหล็กในกระบวนการปกติเนี่ยเหล็ก1ตันนะฮะ ปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ประมาณ 2.3 เท่านะครับก็คือ 2.3 ตัน ขณะเดียวกันตัวเหล็กที่ผลิตโดยวิธีสะอาดเนี่ยปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เพียงแค่ 0.2 ถึง 0.6 ตันนะครับดังนั้นจะลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้มหาศาลเลยจากการผลิตตรงนี้ เราพูดกันถึงเยอะก็คือมีเทน มีเทนเนี่ย มีปัญหาเยอะกว่าคาร์บอนไดออกไซด์อีก ลองคิดดูนะครับว่าคาร์บอนไดออกไซด์พวกเราเรียนสูตรเคมีมาเราจะรู้ว่าประกอบด้วยคาร์บอน1ตัวออกซิเจน2ตัวถูกไหมครับ ดังนั้นต่อน้ำหนักเนี่ย สามธาตุเนี่ยหนักพอๆกัน แต่มีเทนเนี่ยคือ CH4 น้ำหนักของมันเนี่ยเป็นคาร์บอนล้วนๆเลยนะครับ ดังนั้นตัวการส่งผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศของคาร์บอนไดของมีเทนของคาร์บอนเนี่ยจะรุนแรงกว่าคาร์บอนไดออกไซด์มาก คราวนี้ กระบวนการ หนึ่งที่ปลดปล่อยมีเทนเยอะๆ เชื่อไหมครับคือการเกษตรนะครับ มีการโทษว่าอ๋อเพราะว่าเลี้ยงปศุสัตว์สินะครับมูลวัวมีกลิ่นในนั่นคือมีเทนอย่างเดียวใช่ไหม จริงๆไม่แค่นั้นครับ ในส่วนของการเกษตรเนี่ย 15% นะครับของประเทศเรา ปลดปล่อยคาร์บอนปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ ในส่วนของ 15% เนี้ย ครึ่งหนึ่งเป็นข้าวครับ นะครับ ดังนั้นถ้าเราลดการปลดปล่อยมีเทนจากการปลูกข้าวได้ จะลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้เยอะมากนะครับ ข้อดีอันหนึ่งก็คือข้าวมันไม่ได้ปล่อยมีเทนด้วยตัวมันเอง แต่ว่ามันไปมีกระบวนการปลดปล่อยมีเทนอยู่ที่รากนะครับ ดังนั้นตัวนี้เป็นอะไรที่เราพัฒนาได้ วิธีหนึ่งคือพัฒนากันแบบพื้นๆเลยฮะ คือ ใช้ นาเปียกสลับแห้งนะครับ ตรงรากเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแห้ง ก็จะช่วยลดการปลดปล่อยมีเทนจากแบคทีเรียที่อยู่ที่รากข้าวได้นะครับ แต่วิธีนี้ใช้กับเมืองไทยไม่ค่อยได้ผล เพราะอะไรฮะ เพราะว่าการจะทำนาเปียกสลับแห้ง มันจะต้องเป็นพื้นที่นาที่ทำชลประทานคุมน้ำได้ แต่ว่าประเทศเราเนี่ยพื้นที่นาส่วนใหญ่ไม่ใช่นาชลประทานนะครับ พูดกันก็คือแล้วแต่ดินแต่ฟ้าฝนตกเยอะไหมนะครับ ซึ่งในส่วนของที่แล้วแต่ดินแต่ฟ้าเนี่ย70 ล้านไร่ฮะนาชลประทานมีแค่ 14 ล้านไร่เอง ดังนั้นการทำนาเปียกสลับแห้งเนี่ยช่วยลดมีเทนได้ แล้วลดได้ไม่ค่อยดีนะครับในส่วนของลดได้เนี่ยลดได้แค่ประมาณ 30% ของมีเทนที่ปล่อยปกติ วิธีที่ดีกว่าคือฝั่งขวาฮะ ใช้พันธุ์ข้าวใหม่ ที่ มีผลต่อการปลดปล่อยมีเทนนะครับ ทำยังไง นักวิจัยก็ไปค้นคว้าวิจัยแล้วครับพบว่ากระบวนการปลดปล่อยมีเทนที่รากของข้าวเนี่ยเกิดจาก2ปัจจัย อันที่1คือถ้ามันให้เอทานอลน้อยเนี่ยมันจะมีกรดฟูมาเลตเยอะ ซึ่งกรดฟูมาเลตเนี่ยแบคทีเรียที่ปลดปล่อยมีเทนชอบ ดังนั้นเราต้องหาพันธุ์ข้าวที่ปลดปล่อยฟูมาเลตน้อยๆ แล้วก็ให้เอทานอลเยอะๆนะครับ ซึ่งทำได้ฮะ แล้วก็ไม่กระทบผลผลิตด้วยนะครับ ดังนั้นการที่จะทำตรงนี้มันก็จะต้องได้จากการคัดเลือกพันธุ์นะครับ การปรับปรุงพันธุ์ 2 เทคโนโลยีที่ประเทศเราก็มีต่างประเทศก็มี และโจทย์เนี้ยเป็นโจทย์ของประเทศเราเป็นหลักนะครับ ก็คือการคัดเลือกโดยใช้ Marker Assist Selection ก็คือไปดูที่DNA ของข้าว แล้วดูว่าตัวไหนเป็นคุณลักษณะพึงประสงค์ สามารถที่จะเพิ่ม speed การ breeding ได้ดีนะครับ หรืออีกเทคโนโลยีหนึ่งก็คือ Genome Editing นะครับ ไปทำจีโนมเลย ซึ่งภายใน 3-5 ปีจะสามารถทำตรงนี้ได้ ความหวังของตรงนี้ครับก็คือ ถ้าเราทำตรงนี้ได้ก็จะได้ข้าวที่ปลดปล่อยมีเทนน้อยลง พร้อมสำหรับการเกษตรของประเทศในโลกอนาคตที่ต่อไปเรื่องของก๊าซเรือนกระจกเรื่องของอะไรจะมาลงโทษการส่งออกนะเราต้องเตรียมความพร้อมตรงนี้ไว้